อ่ะมาดู อี พี สอง นะครับว่า หลังจากที่เรานำทุเรียนหมอนทองสีทอง มาถวายพี่ไอ้ไข่ แล้วก็ขอโชคขอลาภ มาดูว่าจะได้เลขอะไรกันนะครับ นี่นะครับไอ้ไข่นี่ให้โชคมาแล้วหลายงวดนะครับ ให้โชคมาแล้วหลายงวด <coughs> สวยงามครับ <coughs> แล้วก็นำทุเรียนสีทองนะครับ ทุเรียนสีทองมาถวายพี่ไข่ ขอโชคขอลาภเรามาดูกันว่า จะเป็นเลขอะไรเนาะเนาะ ซื้อของเล่นมาให้เยอะแยะเลยนะครับทั้งตุ๊กตาทั้งเสื้อ หลายอย่างนะครับ ไก่ <coughs> อ่ะเลขออกมาแล้วนะครับนะ ดูกันให้ชัดๆเลยนะครับว่าเลขอะไร อืม อะไรครับ เห็นแวบแวบ แวบแวบ แวบแวบออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วเลขอะไรอ่า เลขอะไรเลขอะไรออกมาแล้วออกมาแล้ว เดี๋ยวซูมหน่อยปึ๊บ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  เพื่อนๆว่าเลขอะไรครับ สองห้านี่เด่นมากเลยนะ สองห้านี่เด่นสวยนะงวดนี้ เด่นสวยงามมากเลย ขอโชคขอลาภเด้อพี่ไอ้ไข่ให้โชค จะได้ไปทำบุญ กฐินสามัคคีสร้าง ศาลาวัดแล้วก็ สร้างท้าวเวสสุวรรณคู่บารมีวัดศาลาวัดบ้านหนองตาเรืองนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤศจิกา สองห้าหกหก ที่จะถึงนี้นะครับ ดูอยู่นะครับว่าเป็นเลขอะไร อ๋อทำไมเลขมันก้ำกึ่งอย่างนั้นน่ะ มันขาดไปเลยนั้นน่ะ จะเป็นสองห้าศูนย์หรือมันจะเป็นสองห้าแปด เอา ให้เพื่อนๆดูกันเอาเองเนอะ มันหมดแค่นี้ นั่นน่ะ ทูบหมดแค่นี้โอ้ย เลขมันก้ำ เออ สองห้าแปดมันเหมือนขาดขาดสองห้าศูนย์หรือเปล่า เอาดูกันเอาเด้อ ครับโอเค